ไม่นี่ไงที่บอกว่าพี่ฝนไปโรงเรียนมา
ปวดไหมนะเมื่อกี้เนี่ย
ปวด
โอ้ย มันจะม้วนไปไหนนักหนาอื้อหือ ความม้วนของเขาอะ ตัดลงแล้วดูดิ ดูดิ ม้วนไม่ม้วนอะ โอ้ ปวดนะเนี่ย
ปวด
นิดนึงเนาะ
ว่าทำเล็บบอกนะช่างช่างอยู่ไหมเนี่ย
โอ้ย ลงลึกเลยอะนะ หนังด้วยเล็บด้วยนะ หืม
อ๋อ
อีกแล้วเนี่ย นิดเดียวจริงๆนะของหนูมันไม่ได้แบบเยอะเลย ไม่ได้เหมือนของคนอื่นเขา เนี่ยดูดิหนังมันนอน ดูดิ
เลือดออก ออกไหม
ไม่ <laughs> ไปไหนมาเนี่ย
จะไปออกกำลังกายดิให้มาตัดเล็บก่อนเดี๋ยวไปวิ่งไม่ได้
อ๋อ อืม นิดนึงนิดนึงข้างนี้ม้วนทั้งสองข้างเลย อืม
เจ็บมากเลย
ดูดิ ความม้วนของเขาอะ เจ็บมือพี่จิกนิดนึง
ใช่เจ็บ
เพราะว่า ไม่จิกไม่ถึง โหย นิดนึง ไม่จิกตัดไม่ถึงเนี่ยขนาดจิกยังตัดไม่ถึงเลยเนี่ย ดูดิโอ้ยเล็บม้วนลงไป นิดนึงนะหนู เล็บม้วนมากเลย ตัดไม่ถึง ขนาดจิกแบบที่สุดยังลงไม่ได้เลย โอ้ยแก่ตัวมากว่านี้มุดลงไปกว่านี้ทำไงวะเนี่ยอีหลาย
ตัดนิ้วเลย
<laughs> โอ้ยดูดิ ความมันม้วนลงไปดูดิพอพี่ปล่อยมืออะดูดิ
เจ็บ
ลึกไม่ลึกอะพอพี่ปล่อยมือมันลึกมากอะ มีลุ้นมีลุ้น หนังนิดๆอะแค่หนังนิดๆอย่างเงี้ย คือพอปล่อยมือ
อืม
โบเลยอะ <laughs> แป๊บนึง